สวัสดีครับเดี๋ยวผม N สายศิลปะหรือนนสายศิลปะนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนพับแว่นตาตามที่ตอนหน้าคลิปที่ถ่ายไว้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคน
ฉันเป็นแบบนั้นก็ไม่ดีเป็นแบบนี้ก็ไม่ดีเมื่อไรเธอพอสักทีละเธอ
เอามุม ล่างทางขวาไปแตะกับ มุมบนทางซ้ายนะครับ
จะทำอะไรก็ผิดไปหมดเหมือนเธอเป็นควีนฉันเป็นกบฏเวลาของฉันเหมือนเธอกำหนดเจ็บจริงเลยเป็นไงล่ะเธอเขาทิ้งมาเจ็บไหมล่ะเธอเขาไม่เอาจะไม่ล่ะเธอแต่ว่าเธอก็คงไม่จำตอนที่ทิ้งฉันฉันก็เจ็บแบบเธอนั่นแหละเธอไม่สนและเธอไม่แคร์ตอนฉันเมาเธอก็ไม่แล
ก็หันมาลายตัวเอง พอได้แค่นี้เราก็ พับเข้าหากัน
เฮ
เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
เฮ
แล้วก็ถือออกนั่นเอง
เฮ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมัน
สังเกตมันจะได้ลายประมาณนี้ แล้วก็ พับ มันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้
วุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจ แต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใครแต่ก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะทำไงโอ
ก็ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็แค่
้ เย้
เราต้องพับทั้งหมด3ทบนะครับ เอาตรงนี้มาแตะตรงนี้
ฉันไม่มีเลยไม่มีเงินทองมากมายเธอก็คงไม่เอาต่อยทำดีแทบตายใจมันแทบจะแย่ตอนนี้ก็วนก็วายได้ไม่ตกหลุมรักและไม่สาวเจียงไฮ้ใจของฉันมันเริ่มจะชินแล้วเธอเพื่อนบอกให้พอกูพอ
แล้วเราก็ แตะ วนอีก เราก็จะได้มาประมาณนี้ แล้วก็อีกหนึ่งทบ
รักมาตั้งนานนานนาน
กระดาษมันก็จะแข็งๆ
วิ่งมาก็ไกล
ต้องรีด
สุดท้ายไม่มีเส้นชัย
เงียบ
ในจัดจนแทบจะตายสุดท้ายก็พังทลา
และ เราก็ต้อง พับสามเหลี่ยมตรงนี้นิดหน่อยนะครับ
ย ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมัน
แล้วเราก็ พับ เข้ามา เอาแค่นี้ เดี๋ยวเอาแค่นี้นะ กระดาษขาด
วุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจ และที่ไงดีบ่ไม่มีใครแต่ก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะทำไงชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมัน
พับทั้งสองด้านนะครับ ก็ หักเข้ามาอย่างนี้ นิดนึง
วุ่นวายตอนนี้ไอจีก็บ่มีใจ
เราจะได้แว่นตาประมาณนี้ ตัวนี้ขาด
และที่ไงดีบ่ไม่มีใครแต่ก็เงียบเกินไม่รู้ทำไมเธอไม่รักเราจะทำไง
ช่างแม่งมัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย ก็ พับไปแค่นี้แหละ
โอ
ก็ บ๊าย้บาย